ลมพัดข้าวดอ หัวใจอ้ายรอฟังข่าว คิดฮอดผู้สาว ที่เคยเว้ากันปีก่อน ว่าสิคืนนา ทุกคราเมื่อยามปลาก่อน แต่พอเจ้าจร ปลาคอนบ่เห็นคำแพง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนสุขุมทุกคนนะครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องต่อต้น ชาแนล นะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องต่อต้น ชาแนล นำด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ กด ติดตามเข้ามาแล้วเจ็ดร้อยกว่าคนนะครับใกล้สิแปดร้อยคนแล้วนะครับ ฝากในเด้อฝากช่องใหม่ในเด้อครับผม มื้อนี้นะครับผมหลังจากที่เมื่อวานเฮา ได้ไปเกี่ยวข้าวแล้วนะครับเฮาเกี่ยวอ่าแค่บางส่วนนะครับ เพราะว่า <coughs> เฮาเกี่ยวบ่ได้เบิด เพราะว่ามันมีข้าวดอข้าวแล้วก็ข้าวใหญ่นำจังซี่นะครับข้าวใหญ่เฮาก็สิได้เกี่ยวอีกทีหลัง เฮาก็เลยเกี่ยวมาแค่บางส่วน ก็เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมมาเบิ่ง การตากข้าวนะครับมื้อนี้แดดออกกำลังดีแดดร้อนๆแต่ว่าบ่ร้อนแรงก็ร่มๆแน่ นะครับผม มาเบิ่งว่าเฮาตากข้าวจั่งใดแล้วก็มานั่งไล่ไก่ซอยกันพี่น้อง ไก่อยู่เรือนหลายหลายอืม มันก็สิมาอยากกินข้าวเนาะมันก็เป็นธรรมชาติมันเนาะมันเห็นข้าวอยู่ไสมันก็อยากมากินอยู่หั่น เฮาก็จะมีผ้าแยงเขียวนะครับ อุปกรณ์ผ้าแยงเขียวแล้วก็คาด แล้วก็คาดที่เป็นคาดไม้นะครับ ที่เป็นแบบว่าเอาไม้เฮ็ดน่ะนะให้มันเป็น คือจั่งไม้แป้นน่ะนะเพื่อที่จะ เอาไว้อัน คาดข้าวกวดกวดกวดตักออกอะนะให้มันข้าวมันบาง เพื่อที่จะเฮ็ดให้ข้าวมันแห้งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะ พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ในคลิปนี้กันเลยครับ ไปดูกันเลย
โอ้ พี่มีอะไรเนี่ยพี่ก็จะทำกับข้าวให้น้องอ่ะ
ทำกับข้าวหยัง
เจ็บป่วยทำกับข้าวครับ น้องเวลาเสร็จแล้ว ออกอ่ะ
นี่เป็นข้าวบางส่วนนะพี่น้อง เก็บโอ้ตายทำโอ้ตายฮะ มือ เกี่ยวบ่ทันเบิด มาตากแดด แดดดีอยู่ครับ กำลัง กวดกวดกวดออก พอเราเกี่ยวมาแล้วมันอับๆนะเราต้องมาตาก เดี๋ยวจะกำเม็ดให้เบิ่ง หลังจากที่เมื่อวานเราไปเกี่ยว ใส่รถเกี่ยว เห็นปะ เป็นเม็ดดีมาก เขาก็ ท่านี้เขาก็ต้องมาพลิกมันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่า ให้มันอันนั้น ให้มันแห้งทั่วกัน เพราะถ้ามันบ่แห้งมันข้าวมันสิโม่พี่น้อง ข้าวมันจะดำ เราต้องคอยไล่ไก่นำ เก็บขี้เหงื่อเก็บ เศษอิหยังออกนำ
มันเหมือนทำเมล็ดข้าวไปเพาะวาง เอาเฟืองแก๊สก่อน พอแล้วเสร็จแล้วให้เอาข้าวไปต้มมาให้น้อง
เดี๋ยวมันขายด้วยนี่
เอาไปต้ม เอาเฟืองโขก
ม่วนก่อกวน แล้วจะพาไปเบิ่งสวน
เสร็จแล้ว
สวน นี่สวนผักครับ กับพวกต้นไม้ สวนข้างๆนี่จะเป็นสวนลูก ลูกสาวของคุณป้านะครับ นี่ มีต้นมะนาวนะมันปลูกต้นมะนาว ถ้าเดี๋ยวเมื่อวานคือว่าไปน้ำเขาไปหน้า
ไม่ไปอ่ะไปโรงเรียน
เมื่อวานหมกมวนหนึ่งเข้าไปเหรียญเฟื่อง
วันจันทร์เราไม่เห็นมาหา
อิหยัง
วันจันทร์เดี๋ยวมาหา
มาหาหยัง
วันอังคาร
เป็นหยังเป็นหยัง
ด้วยเดี๋ยวมาเล่นด้วย
เป็นหยังล่ะคือได้มา
หนูจะมาดูข่าวทุกวันทั้งวันเลย
ปิดเทอมบ่
ปิดเทอมแล้วจ้า
โอ้ยยังอ่อมกับพี่น้อง
อยากไปเอาของ
ไล่ไก่ไปนำ เนี่ยมาทางนี้ก็ คอกควายแต่ว่า ควายเราเอาออกคอกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้แดดก็เลยเอาควายออกคอกได้ ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งหนัง ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้ช่องต่อต้น ชาแนล แหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ้ยตาย
พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองอีสานเศร้าเซาเซาอย่าฟ้าวว่า เสียงพิณเสียงแคนยังดังอยู่จนจน มันสิเศร้าได้จั่งใดพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย แจ๋ว